สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะมื้อนี้จะพาเพื่อนๆนะจ้ามาปลูกกล้วยจ้ะ นั่นนะจะปลูกไปแล้วมื้อนี้จะปลูกกล้วยนาคนะจ๊ะ กล้วยนาคหรือกล้วยครั่งเด้ บางคนก็เอิ้นกล้วย ครั่งเด้ บางคนก็เอิ้นกล้วยนาคนะจ๊ะ บ่มั่นใจว่า น่าสิพันธุ์เดียวกันนั่นแหละเนาะ อันนี้จ้ะมื้อเช้านี้ไปขุดมานะจ๊ะ นี่ไปขอ หน่อนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องร่วมบ้านมาจ้ะ นี่จ้ะขุดมาได้หน่อนี่บอบซ้ำเติบอยู่นี่แต่ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวสิพา พ่อแม่พี่น้องนะคะ ปลูกนะจ๊ะ วิธีการปลูกกันเนี่ย จ้ะ จะเอาให้เอาทางที่เฮาอัน ทางนี้ออกเนี่ยจ้ะ เฮาอยากสิให้ หวีกล้วยนะคะ หวีกล้วยมันออกมาทางฝั่ง เนี่ยเป็นสระเนี่ยจ้ะออกมาทางโคกเฮาเนี่ย เฮาก็เอาไอ้ตัว อันนี้ออกทางที่เฮาต้องการให้เครือมันออกอะจ้ะ จ้ะ ถมไว้ เดี๋ยวก่อนค่อยขุด เดี๋ยวค่อยฝัง จ้ะ จ้ะแล้วก็เฮ็ด แบบนี้นะคะ ทุกๆหลุมนะคะ จ้ะ หมองนี่เป็นหมองที่เฮา สับออกมาจากต้นแม่แม่นบ่จ้ะแต่ว่า เครือน่ะจ้ะมันจะออกฝั่งเนี่ยเครือมันจะออกฝั่งข้างนอกเนี่ยจ้ะ ฝั่งข้างนอกเนี่ยเฮาอยากได้ให้เครือมันไปทางใดเนาะจ้ะ เครือกล้วย นะคะมันไปทางไหนฝั่งไหน เราก็หันไอ้ตัวเนี้ย ไปฝั่งที่เราต้องการนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ จ้ะแม่เจี๊ยบกับปลูกหลายวิธีนะจ๊ะทั้งสับให้มันสั่นต้นสั่นเหมือนที่เคยพาชม คลิปที่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็จะปลูกแบบบ่สับ จ้ะปลูกแบบบ่สับต้นมาเลยเนี่ยจ้ะ ก็ลองดูนะจ๊ะลองดูหลายๆวิธี จ้ะ นะคะมื้อนี้ก็ เดี๋ยว ไปปลูกให้แล้วก่อนเนาะจังมาคุยกันต่อ จ้าปลูกแล้วแล้วเลยจ้ะ ปลูกแล้วแล้วรดน้ำแล้วแล้วจ้ะ จ้ะ ตรงนู้นเป็นกล้วยตานีจ้ะกล้วยตานี สามหนอ พ่อบ้านเราว่าเอ้าคือมาปลูกอันนี่ค่าหมองนี่เป็นโคกนี่ ค่าสิปลูกบ้านเด้ว่าซั่นเอ้า เด้ว่าเอ้าแต่อัน มองที่ไปขอพันธุ์เพิ่นมานี่เพิ่นก็ปลูกข้างบ้านได้ล่ะแม่ก็ว่าแม่เจี๊ยบก็ว่าจังซี่เนาะ เพิ่นก็ สงสัยสิถือโบราณว่าว่าซั่น เนาะ คิดว่ามันสิเป็นกล้วยตานี มันสิมีผีสางนางไม้เทวดาอยู่ในนี่ละมั้งเนาะ จ้ะ บ่เป็นหยังดอก คันเพิ่นอยู่ก็สิมีปกปักรักษาเฮานั่นล่ะ จ้ะ ปลูกแล้วแล้ว แล้วก็ชะอมจ้ะ ที่สั่งมาจากทางเพจนั่นแหละ ชะอมไร้หนามจ้ะ ก็ปลูกไปแล้ว วันนี้ปลูกไป 10 กิ่งนะคะ ทำการรดน้ำไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ มื้อต่อมาจั่งสิมาเกี่ยวหญ้าห่มดินเนาะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ปลูกกล้วยไป กล้วยนาคไปห้าต้น กล้วยตานีไปสามต้นนะคะ แล้วก็ปลูกชะอมไป 10 ต้นเด้อจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีไปก่อนนะคะ อยู่ดีมีสุขทุกคนนะคะ รวยๆ ทุกคนจ้า